วันนี้เขาเข้ามาทำถนนที่บ้านหน้าบ้านค่ะ เด็กๆท่าทางจะกลัวเสียงดังเลยมาออกันอยู่ที่ริมรั้วกันหมดเลย แม่คะหนูกลัวค่ะหนูกลัวกลัวกลัวเสียงดังจังเลยเนี่ย ทำถนนในต่างจังหวัดคิดว่าแป๊บเดียวก็เสร็จค่ะ รอดูตอนช่วงเสร็จนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ